พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมลูกาบทที่ 6 ข้อที่ 18 ถึงข้อที่ 19 บันทึกว่า และบรรดาคนที่ต้องทนทุกข์เพราะผีโสโครก พระองค์ก็ทรงรักษาให้หายด้วย ประชาชนต่างก็พยายามที่จะถูกต้องพระองค์ เพราะว่ามีฤทธิ์ซ่านออกจากพระองค์ รักษาเขาให้หายทุกคน ข้อคิดจากพระวจนะ มีฤทธิ์ซ่านออกจากพระเยซูคริสต์ 1. มีฤทธิ์ช่วยคนให้พ้นจากการทนทุกข์ 2. มีฤทธิ์ช่วยคนให้พ้นจากการรังควานของผีมารซาตาน 3. มีฤทธิ์ช่วยคนให้พ้นความโสโครกของโลกนี้ 4. มีฤทธิ์ช่วยคนให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ 5. มีฤทธิ์ช่วยคนให้พ้นนรก พ้นบาปเวรกรรม ฤทธิ์จะซ่านได้ก็ต่อเมื่อเราได้แตะ ได้สัมผัส ได้รู้จัก และได้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ